บ้านเด็กน้อยเมียผู้นึงเมยผมว่าไปถามมันนะมึงตีเมียบอกว่าจะใช่เนาะ คนเย็นกูตีเมียดอกกระทรงเลยเนี่ยโม่จบ
อย่างไรสิ
โอ้ยมันก็ถีบออกจากเสียงพวงดงเลยเนี่ย ทำก้นเตนเนี่ย
พ่อรู้สึกจั่งใดล่ะตอนมันผ่า
ฮะ
ตอนมันผ่าลงรู้สึกจั่งใดแหน่ล่ะ
บุ้งหูเมียคิงเนี่ยพวงปันเนี่ยปันถนน
สลบเลยบ่
สลบดำไปต่อตะโกเนี่ย
คือคืนมาได้
เขาเราหดเนี่ย
เอาเอาเหล้าหด
ครับ
โอ้
จำไม่เด้อเราหด
พ่อได้ไปสาบานทางใดไว้
บอยผู้ใดก็ว่าเป็นตัวภาษาบาทนี่ไสเนาะ
แม่นบ่
สามเที่ยผู้นี้
สามเทื่อ
ครับ เที่ยสองอยู่หนองคอก
โอ้
ชลบุรีเที่ยสามอยู่ป่ายุบใน ดำเป็นตอตะโกทั้งสามเที่ยน่ะพงแบบเดียวกัน
อ่าสามเทื่อนี่คือสามวาระ ต่างกรรมต่างวาระเลยแม่นบ่คนละหม้องเลยแม่นบ่ถูกผ่านี่
ครับ ครับ
ป๊าดหายากเดะ
มันผลทุดท้ายรถชนจนหัวหย่อตายบัน ตายแย่งแทงเลยแต่เย็น เงี้ยนเงี้ยนซื้อหมูมาสามตัวพุ่น
เออ
พาไปฮอดตีที่เครื่องศพสุดท้ายศพที่เก้า
เออ
เขาที่ไปฉีดยาศพมันเขาดูเรื่องเขาจะฉีดลูกป่องงองถึงก็ทิ่มใส่เงี้ยนะแบบ
<laughs>
ฉีดยาศพก็ได้ เจ้าหัวกวนกันสนั่นอยู่
พ่อก็เกือบถูกฉีดยา
เอ้ยเจ็บถึงเนี่ยอยู่โรงพยาบาล
หู หูเมื่อทันพอดีบ่
เขาสุก เขาก็ที่มาส่งตัวช่วงนั้นพอดีปั๊บตัว ไปไปเขียวไปส่งมันแต่ว่าที่
อืม
ได้สิ
ฮะ เอาอีพ่อนี่เข้าห้องเย็นไปแล้ว
ศพสุดท้ายเกี่ยวของห้องเรียนรอทายาทเถอะได้เดิน
โอ้ยดวงแข็ง
บานเขาจะฉีดยาศพ
ดวงแข็งพ่ออย่าจั่งใดก็อย่าให้มีเทื่อที่สี่เด้อ
โอ้ยเขาจะว่าบิดเหรอได้ล่ะผู้เฒ่าว่าบิดลาวท่าน
เออ
เบิดความตายแล้วพอยังหนีเจ้า
เบิดแล้วเบิดเบิดเวรเบิดกรรมแล้วแม่นบ่โอ้ย
เบิดเว้นเบิดกรรมมาละว่าท่าน อยู่ยงกองพันลำบากเนาะ
ฟ้าผ่าสามเทื่อรอดมาได้ทั้งสามเทื่อเทื่อแรก
รถชน
เทื่อแรกอยู่ไสก็พ่อเทื่อแรก
มันน้องบังไง
เทื่อแรกอยู่บ้านหนองบางเรานี่
ปีปักเห็บตกนั่น
เออ
นั่นละปีนั่นละ
นั่นบ่เทื่อแรก
นั่นละเที่ยแรก
เออ มาแบบบ่บอกเราเลย
ไว้ นั่งอยู่เถียงเฮ็ดกลุ่มงานกลุ่มป่าไม้เด็กน้อยเมียกวนเออเดี๋ยวคุณเมียกวนดอกหำมาท่าน
ครับ
เอื้อนบอกมันก็พอโกโดคอมันก็ส่งริมเลยเนี่ย พวงดงเลยเนี่ย
เออ
พุ่นทำหนทางพุ่นไป
เอ อ บัดนี้เทื่อที่สองอยู่ไสบัดนี้เทื่อที่สอง
น้องคอก
หนองพอกร้อยเอ็ด
น้องคอกไอ้ชลบุรี
หนองหนองคอกชลบุรี
เออท่าตะเขียบอำเภอท่าตะเขียบ
อืม ครับ
ที่ลงจากรถไถโกโจที่ลงกับส่งริมเลย ช่วงนี้ก็ได้
เออ
อีตัวว่าครูกับเมียนฟังก็พอดีมันก็เราอยู่จะร้อนอยู่รถไถหมดให้
ครับ
เนี่ยเปลี่ยนเลือดทั้งสามเทียเนี่ย
อืม
บ่เปลี่ยนเลือดตายแล้ว
เพราะว่ามันมันผ่าแรงเนาะ
ห้วยเลือดดำขึ้นมือนี่
เอ้
ปวดหัว
ย
ก็กระนับเปลี่ยนเลียดมาแล้วก็นั่งน้ำมูก็บ่ได้เป็นหกเดือนพุ่นนี้
ป๊าดโธ่เป็นไปได้จั่งใดเนาะ
ไปนั่งจังไดล่ะขิวคือมาดนี่
เออ
อาบน้ำไหมก็ได้ขิวคือมาดนี่
เออ
เป็นยังไงผู้
ขิวกุยเจ้าของเนี่ย
เจ้าของตัวผู้นั่งใกล้อย่างว่ากูขิวมาดน้ำเจ้า
เออ
ไปไกลแนว
อืม
แต่ว่าหูหนวกอยู่ เดือนหนึง
โอ้
หูมันยินอย่างเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็กลับคืนมาเบิดซุอย่างแล้วบ่
กลับคืนแล้ว
หูก็กลับคืนมาแล้ว
กลับคืนมาแล้ว
บักหำน้อยล่ะ
น้ำน้อยแห้งเก่ง
โอ้ <chuckles>
เขาพูดบังคับน้อย แต่ผิดอย่างเดียว
อือฮึ
ความจำบ่ได้
กาแฟมวยไทยได้ขายบ่น้อบัดนี้ อือฮึ
ผิดอย่างเดียวแล้วความจำบ่มีไอ้ ความฝันบ่มี
บัดเทื่อที่สามไปไสพ้อบัดนี้เทื่อที่สาม
ปลาจุบไหน
จังหวัดใด
ชลบุรีคือกันน่ะ
ชลบุรีคือกัน
ย้อนๆที่ไปไอ้ ไอ้หยังก็มองเขาขายผลไม้หยังก็จังหวัดจันทน์
ครับ โอ
ย้อนเข้าไป้จันทน์มันทางสองเลนนะ
ครับ
มันจะเป็นแบบไอ้หมอน้องคู่สิ
เออ
ผมข้ามจังโรงเรียนนี่รถกับพ่อบัวมากับมาเจอกันพอดีเลยนะ
เออ
ชั่วกันพอดีเนี่ยพงดงเนี่ย
โอ้ อันนี้คือฟ้าหรือรถ
รถ
รถชน
รถจนหัวหยอมพุ่มเนี่ยหมอน้ำแตกไปบ่ได้พุ่นน่ะ
โอ้ยเนาะแต่ละแผลแต่ละอย่างเนาะ มีแต่บักหนักๆโหดๆเลย
ว้าย เขาขึ้นรถตัวเล็กเขาบ่ใส่หัวหน้ากากเขาเขาก็ว่าตายแล้ว
เออ
เลือดวังคุ้ยเกียกบวกเลย
ครับผม โอ้ยเนาะ
คือเบิ่งเงินอยู่กับป๋องเงินที่มหาบาทนั่น
เออ
กับมัน ขอตะไคร้ กับมะพร้าวสามหน่วยเขาบ่บายเลย
ครับ
เงินที่มาร้อยนั่น มาตัวโรงพยาบาลมาเบียเบิ่งกระป๋องเงินไปเปิดเงินยังแดงจริงคือเต็มกระป๋องยาสูบ
เออ ครับ
เขาว่าบ่เอากลัวผีตะหลุยอยู่ซึ่ง
เออ
ไปสั่งมวยมาตัวกินเงินตัวปานกูจับดูก่อนเลย แต่เว้นได้แค่ที่มีผีมาแต่ไหน
อืม
กูจับดูก่อนเว้ยตะหลุย
<chuckles> ครับ โอ้ บุญหลายสายยาวเนาะพ่อเนาะ
ตัวกินเงินตัวปลอมมาทางนู้นก็คนคักๆแต่ว่า
ไปหักไม้ไล่มอเบิ่งเขาเจ้าว่าจั่งใดแหน่เกาะ
เขาจะว่าเป็นน้ำมันที่ซื้อดอกมันมันยัง มันค้นน้ำนี่มันมาแต่อันนั้นวัดเส้น ยังกว่า
อืม
ที่เพิ่นบ้าน ออกลูกเอาเขาแข่มาเปลี่ยน
อืม
มันชอบแบบเป็นเดินบันก็หายดอกว่า
ครับ บัดนี้ ตอนนี้ก็เบิด เบิดเคราะห์เบิดโศกแล้ว
เบิดก็เบิดโศกว่าเส้น
โอ้ สาธุ
อืม มันก็ดีตัวว่าเส้นเนาะ
ครับ
เจ้าช่วยซะบ้าง แปลกอยู่เด้เนาะว่าก็ได้ ผู้ลางคนว่าไปสาบานทางไหนสาบานทางใดวะ
อืม
บ่ได้ไป
<chuckles> อืม
มักเสียมักสาวทางใดเด้อมั้งเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานเนี่ยทำไมเฮ็ดงานก็ได้มั้ง
เออ
ยังบ่ได้ไปยุ่งทางใดตัว มาไปเบิ่งยามยามใดพอรถพอว่าเข้ามามั้ง
ถึงวางถึงคราวมันก็เป็นเคราะห์เป็นกรรมเราเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดาเนาะ
ครับ
อันผลสุดท้ายก็เขามาฆ่าลูกอีกเดี๋ยวบัด
อ้าว
ช่วยตืมอีกเดี๋ยวบัด
อืม
ฆ่าลูกสาวมีลูกสาวผู้เดียว
โอ้
เขามาขาชิงทรัพย์อีกเห็นว่าเขาวังอยู่วัดเขาวัดสาน่ะ
ไวไวนี่บ่ครับ
นั่นแหละวังถือว่าถือขาผู้นำบักลอง ก็ลูกสาวผมนี่แหละ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ส่วนเราลำตื่นเถอะเนาะมาเถอะเนาะ
ครับ
ถือขาชิงทรัพย์อีกเออ มีความโจนะ ฮะ กระต่ายบ่ คือเรียนชื่อตาย คือแท้ชื่อสาวิตีบ่
อืม ผู้งามพร้อมติ
ใครอยู่ด้วยล่ะ
อายุจักปีล่ะพ่อ
สามสิบสามปีบ่
โอ้ เป็นน้องผมปีหนึ่ง สองปี
เหรียญแต่ลุงชายหล่าเด้อบัน มันก็แปลงเพศแล้วไหมมือไหนบ่มันสิซ้อน
อืม
มาจากนี้ผู้ชายไปแปลงเพศเป็นผู้หญิง แปลกแท้เนาะว่าท่านลูกไอ้มัน